เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยสไตล์รีสอร์ทครับพร้อมอยู่ได้เลยบ้านทรงโมเดิร์นฉาบปูนเปลือย บรรยากาศดีครับต้นไม้เยอะรอบๆร่มรื่นน่าอยู่ตัวบ้านยังสภาพดี บนพื้นที่108ตารางวา มี2ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องรับแขก1ห้องครัวครับ มีระเบียงด้านหลังด้วยครับไปนั่งรับเล็มชมวิว หน้าต่างห้องรับแขกก็มองไปนอกบ้านโปร่งโล่งสบายครับวิวต้นไม้สวยๆ ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีทั้งหลังครับบรรยากาศดีมากติดธรรมชาติ3ด้าน ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองแปลงนี้อยู่ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับเจ้าของขายเองในราคาสุดคุ้มเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นครับบ้านสวยๆยื่นกู้ได้นะครับ อยู่โครงการ แถวแถวโฮมพลัสนะครับห้วยชินสีท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูกันได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ